มสธ.เขาให้เวลานักศึกษาเรียนอยู่กี่ปีกันนะ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ามหาลัยให้เวลาเราเรียนในการเรียนกับสิ่งที่เราเรียนอยู่อ่ะเขาให้เวลาเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูตาม หลักสูตรนะครับ ขอใช้ตารางนี้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันสะดวกดี ก็จะเห็นได้ว่าเขาให้ระยะเวลาในการเรียนรู้นะครับของหลักสูตรต่างๆ ตามวุฒิที่เราใช้สมัครเนาะอ่ะอย่างการจัดการถ้าใช้ปวชก็จะประมาณสามปีครึ่ง ถ้าเป็นปตรีนะครับก็ประมาณ สองถึงสาม ปีขึ้นอยู่กับว่าคุณจบในวุฒิที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับ หรือว่าเอกการเงิน ปวชมหกก็ประมาณเอ่อสามปีครึ่งนะครับ ถ้าหากใช้ปวสปตรีอนุปริญญาตรีก็ประมาณ สองถึงสาม ปีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือระยะเวลาในกรณีถ้าหากว่าเราลงละเทอมละสามตัวตามปกตินะครับ แล้วไม่มีการตกเลยนะ อันนี้คือระยะเวลาตามหลักสูตรปกติทั่วทั่วไปนะครับ แต่หากว่าเราเรียนเกินพวกนี้ได้ไหม สามารถเรียนได้นะครับ เขาไม่ได้จำกัดว่าเราต้องจบภายใน เวลาตามโครงสร้างหลักสูตรนะครับ ดังนั้นถ้าหากใครรู้สึกว่าลงสามตัวแล้วมันหนักไป ลงลดเหลือแค่สองตัวอะไรเงี้ยเนาะเพื่อเพราะว่าเราจะได้อ่านหนังสือทัน เพราะหลายคนก็รู้เนาะว่าหนังสือของมสธ.มันค่อนข้างเล่มหนานะครับ ระยะเวลาในการที่มสธ.เขาให้ก็คือสามเท่าของหลักสูตรนะครับ ถ้าดูในแอปซีซ่าก็จะเห็นได้เลยนะว่า อันนี้ของผมเองนะสมัครปีหกสามนะครับ เขาให้ได้จนถึงเทอมหนึ่งของสองห้าเจ็ดสามนะครับ
Wow.
ผมใช้วุฒิปริญญาตรีสมัครเอกภาษาอังกฤษตามตามนี้นะครับเดี๋ยวนะ อ่ะเอกภาษาอังกฤษตามปกติแล้วหลักสูตรผมใช้ก็คือจบสามปีครึ่งเนาะ ผมเรียนประมาณสิบเก้าตัวนะก็สามเท่านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเอ่อสิบปีครึ่งโดยประมาณนะครับเขาให้เวลาประมาณนี้แหละสำหรับคนที่โครงสร้างหลักสูตรเป็นสามปีครึ่งนะครับสำหรับคนอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วบัตรหมดอายุล่ะ บัตรหมดอายุก็คือวันหมดอายุบัตรไม่ได้เกี่ยวกับวันเวลาในการเรียนเรานะครับโดยปกติบัตรมันจะใช้มันจะมีอายุประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับผม ผมสมัครปีหก เทอมหนึ่งทับหกสามแต่ว่าหนึ่งทับหกสามถ้าเทียบตามเวลาปกติ ปีการศึกษากับปีจริงๆมันจะเหลื่อมกันเล็กน้อยนะครับ ปีการศึกษามันจะช้ากว่าก็คือปีหกสี่ดังนั้นบัตรมันจะอายุประมาณห้าปีเนาะอย่าสับสนนะครับ บัตรหมดอายุไม่ได้แปลว่าเราจะหมดอายุในการเรียนนะ มันคือหมดอายุของบัตรไม่ได้เกี่ยวกับเรา มหาลัยเขาให้ระยะเวลาในการเรียนเราสามเท่าของหลักสูตร ผมเองลงแค่เทอมละตัว ยังสามารถเนี่ยลงแป๊บจะเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ปีหกสามนี้หกเจ็ดก็สี่ สาม สี่ปีแล้ว ก็เก็บเทอมละตัวสองตัวอย่างเงี้ยไม่ได้รีบนะครับ หลายคนก็ใช้แบบผมได้นะไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นก็ต้องมาดูในส่วนของหลักสูตรนะครับ ว่าเราเป็นหลักสูตรกี่ปีนะครับ ถ้าเป็นสี่ปีก็สามเท่าก็สิบสองปีเนาะ ถ้าหลักสูตรสองปีสามเท่าก็หกปีนะครับผม ก็ให้ดูในโครงสร้างหลักสูตรของเราตามวุฒิที่เราสมัครนั่นแหละครับว่าเป็นหลักสูตรกี่ปีนะครับ แล้วก็คูณสามไปนั่นแหละคือระยะที่แท้จริงที่เขาให้เราเรียนได้นะครับ แต่ว่านอกจากสามเท่าแล้ว ถ้าหากสามเท่าแล้วยังไม่พอเขายังต่อได้อีกหนึ่งปีนะครับ โดยสามารถยื่นขยายระยะเวลาได้นะครับ ในกรณีถ้าหากว่าเหลือไม่เกินสามตัวหรือว่ามันใกล้จบจริงๆแล้วมันใช้สามเท่าแล้วยังไม่พอเลยนะครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะแบบเรียนแล้วแบบไม่เข้าใจเนาะเราอยากจะเรียนซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้เกินสามเท่าของหลักสูตรได้แต่เขาขยายได้แค่หนึ่งปีเนาะไม่แน่ใจว่าเข้าใจกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ตามนั่นแหละเนาะว่าเราเรียนได้สามเท่าของหลักสูตรขึ้นอยู่กับว่าคุณ เรียนใช้หลักสูตรไหนนะครับ เพราะว่าบางสาขาวุฒิต่างกันก็ใช้เวลาตามหลักสูตรไม่เท่ากันนะครับ ก็ดูตามวุฒิที่เราสมัครนั่นแหละเนาะก็ลองเอาไปเทียบดูกันแล้วกันเนาะก็แนะนำง่ายๆเลยก็คือ ไปเปิดดูในแอป เอส ที โอ ยู ซี ซ่า นั่นแหละนะครับ ดูตรงเมนไอ้ตรงข้อความนี่แหละ ปีที่เรียนครบสามเท่านะครับนั่นแหละคือระยะสุดท้ายที่คุณสามารถเรียนได้นะครับ แล้วก็ต่อได้อีกหนึ่งปีหลังจากนั้น แล้วก็ถ้าหากว่ายังเรียนไม่จบจริงๆนะครับ คุณก็ยังสามารถ คือถ้ามันหมดอายุแล้วอ่ะ ระยะเวลาก็คือสถานภาพนักศึกษาเราก็จะหมดไปด้วยใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าการเรียนมันจะจบนะ คุณก็สามารถสมัครใหม่แล้วก็โอนวิชาที่คุณสอบผ่านเข้าไปหลักสูตรใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในกรณีถ้าหากว่า สิบสอง บวก เอ่อ สามเท่าบวกหนึ่งปีแล้วยัง ยังไม่จบอ่ะ ก็สามารถทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับ การศึกษามันเป็นการศึกษาตลอดชีวิตเนาะ คุณไม่จำเป็นต้องจำ จำกัดชีวิตของคุณเองนะครับ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็สามารถเรียนได้ ใช้เวลาเท่าไหร่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเวลามันขึ้นอยู่กับว่าการจัดการชีวิตของคุณเองนะครับ ดังนั้นใครอยากเรียนเรียนไม่ต้องอ้างนู่นอ้างนี่ให้มากความนะครับผม อายุมันมีจำกัดก็จริง แต่ว่าคุณใช้เวลาที่มีอยู่จำกัดเนี่ยเหมาะสมหรือคุ้มค่าแล้วหรือยังนะครับ วันนี้ก็มาแจ้งแค่นี้แหละนะครับผม เอ่อ ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆนะครับ บางทีผมก็นึกอะไรไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถแนะนำได้นะว่าอยากจะรู้อะไรนะครับ ผมก็จะพยายามหาข้อมูลมาให้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง lazada Shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธครับ แชร์ข่าวทุกเรื่อง แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธ แล้วก็การเรียน มสธ เพื่อให้เรามีความรู้อย่างมี เอ่อคุณภาพนะครับผม ไปก่อนละกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ